ครับเริ่มกันที่จังหวัดน่านผู้ชมครับจะพาไปรู้จักหาดผาขนครับอยู่บริเวณลำน้ำน่านซึ่งกำลังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมในช่วงหน้าร้อนนี้ครับ นี่แหละครับบรรยากาศบริเวณหาดผาขนอยู่บริเวณแม่น้ำน่านนะครับตำบลเมืองจังอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านคุณผู้ชมครับช่วงหน้าร้อนอย่างนี้เลยครับบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักครับเพราะเต็มไปด้วยประชาชนและก็นักท่องเที่ยวไปพักผ่อนเล่นน้ำแล้วก็นั่งแพล่องไปตามลำน้ำบรรยากาศสบายๆครับหาดผาขนนั้นอยู่ติดกับแม่น้ำน่านนะครับมีน้ำที่สะอาดธรรมชาติสวยงามและบริเวณริมหาดยังมีร้านอาหารบริการประชาชนและก็นักท่องเที่ยวด้วยครับอยู่ห่างจากอำเภอเมืองน่านประมาณ15 กิโลเมตรนะครับการเดินทางใช้เส้นทางน่านสันติสุขเลี้ยวเข้าทางบ้านเมืองจังตำบลเมืองจัง และก็มาตามป้ายบอกทางนะครับขณะที่ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวมีทั้งในพื้นที่จังหวัดน่านและจังหวัดอื่นๆที่เดินทางไปท่องเที่ยวและพักผ่อนในช่วงนี้ครับไปฟังเสียงครับ
ก็มาที่นี่ผมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วตั้งใจเลยนะครับตั้งใจมาหาดผาขนเลยแล้วก็เห็นเขาว่าบรรยากาศมันดีเนาะอากาศช่วงหน้าร้อนก็จะมาเที่ยวกันเยอะมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับจริงๆใหญ่น่าจะอยู่ต่ออีกหลายวันครับน่าจะมาหาดผาขนบ่อยๆบ่อยๆแล้วเวลาร้อนนึกร้อนก็อยากมาที่นี่มาจากพิษณุโลกครับมาจากพิษณุโลกขี่มอเตอร์ไซค์มา